น้ำเข้าจากทางนี้นะครับ นี่ทางนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีบอลวาล์วหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น สามทางนะครับ สามทางเพื่ออะไรนะครับ เพื่อตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นท่อหลักนะครับ ใส่บอลวาล์วตรงกลางหนึ่งตัวนะครับ กรณีที่ ไฟดับ น้ำไม่ไหล นะครับ ก็ ให้เปิดตัวนี้ นะครับ แต่น้ำประปายังไหลอยู่ก็ เปิดตรงนี้น้ำก็จะไหลวิ่งของปกตินะครับโอเค ไล่ลงมาเลยนะครับ จากสามทางตรงนี้นะครับ ต่อลงมานะครับ ของทางร้าน นะครับ ก็จะต่อเข้ามาที่ เครื่องกรองตัวกรองน้ำนะครับ เป็นแบบหยาบ นะครับ จากตัวกรองนะครับ ก็ต่อเข้ามาที่ถังเก็บนะครับ ตัวในถังนะครับ จะต้องมี ลูกลอยหนึ่งตัวนะครับ นะครับอ่าจะต้องมีลูกลอยแบบนี้ หนึ่งตัวนะครับ อ่าโอเค นะครับ ส่วนตัว ตัวกรองน้ำตัวนี้นะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ ลูกค้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเอ่อข้อดีนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ ก็จะทำให้ไม่ต้องล้างถังบ่อยนะครับ ปกติก็คือจะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวไส้กรองแทนนะครับ แล้วก็แต่ลูกลอย ลูกลอยต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็จะมีให้เลือกแบบ พลาสติก แบบทองเหลืองแบบสแตนเลสนะครับ โอเค พอน้ำเข้าถังแล้วนะครับ น้ำก็จะออกจากถังนะครับ ด้านล่างแล้วก็เข้าสู่ปั๊ม นะครับ แนะนำว่าต้องมีตัวพวกนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเป็น บอลตัวนี้เพื่ออะไรนะครับ สมมุติว่า ระยะยาวลูกค้า ต้องการจะล้างถัง นะครับ ก็ให้ปิดก๊อกก่อนนะครับ ปิดก๊อกก่อน นะครับอ่ากรณีที่จะล้างถังหรือว่าจะซ่อมเอ่อ จะซ่อมตัว ปั๊มน้ำนะครับ ปิดน้ำตรงนี้นะครับ น้ำก็จะไม่ไหล ก็จะถอดชุดปั๊มอันนี้ออกไปซ่อมได้นะครับ ถ้าไม่ใส่เวลาเราจะเอ่อซ่อมนะครับ ต้องเทน้ำออกจากถังทิ้งทั้งหมดเลย นะครับ ทีนี้จากปั๊มออกมานะครับ ก็ควรจะใส่บอลวาล์วไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาที่เราต้องการจะถอดปั๊มตัวนี้ให้ปิด ปิดก๊อกนี้นะครับ กับก๊อกนี้ แล้วก็ถอดตรงหน้าแป้นตรงนี้นะครับน็อตสองตัวนะครับ แล้วก็หมุนตรงฝั่งนี้นะครับ ก็ถอดปั๊มไปซ่อมได้นะครับ ปั๊มจะมีปัญหาบ่อยต่อเมื่อน้ำไม่สะอาดนะครับ ถ้าน้ำเอ่อบางทีมันมีโคลนมีเศษดินมานะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็เลยแนะนำว่าควรจะมีตัวกรองหยาบไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้น้ำพอขึ้นจากก๊อกนี้นะครับ ก็จะไหลไป รวมกันนะครับ ก็เมื่อกี้ ตามทางตรงนี้นะครับ แล้วก็น้ำก็ไหลเข้าบ้านปกตินะครับ ลูกค้าต้องลองดูเองนะครับว่าหน้างานลูกค้าต้องใช้ข้อต่อตัวไหนบ้างยังไงบ้างนะครับ